ร้านรับซื้อของเก่าค่ะ
เป็นไงคะวันนี้ขายได้กี่บาทคะ
พันกว่าบาทนะ
พันกว่าบาทอยู่นะคะ
ครับ
โอ้
ก็1,144 บาทรายได้ 30% ของเงินที่เราได้นะครับเราก็จะเอาไปดูแลสังคมต่อไป
ส่วนของเก่าส่วนใหญ่ที่เป็นพวกข้าวของเครื่องใช้จำพวกเสื้อกันหนาว ชุดนักเรียน อุปกรณ์กีฬา ของเล่น หนังสือ หรือกายอุปกรณ์ ทางเอี่ยมดีก็นำเอาไปบริจาคค่ะ
คนที่เอามาวันนี้ แกชื่อพี่ก้อยนะครับ ซึ่งเคยรับกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แกก็เลยใช้รถมาต่อวันนี้บ้านพี่ก้อยจะเป็นเตียงสำหรับ ใช้นอนของคนแก่หรือว่าของคนป่วยนะครับ
ค่ะ
จะมี2เตียง
ค่ะ
ความยาวเห็นพี่ก้อยแจ้งมาถ่ายรูปมาประมาณสัก 3.5 ฟุต ของตรงนี้ไม่ต้องเอากลับบ้านนะครับเรา
เอาไปไหนต่อคะ
พี่ก้อยมีเจตนาที่อยากที่จะบริจาคต่อ เอาไปให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยู่ที่อำเภอบ้านธิ
ค่ะ
จากหางดงไปบ้านธินี่ก็ประมาณสัก30กว่ากิโล เราก็จะได้รับของจากบ้านพี่ก้อยแล้วเอาใส่รถแล้วก็ลงไปให้กับคนที่เขารอรับอยู่แล้ว เป็นภารกิจที่พี่มีความสุขที่สุดถ้าเทียบกับการบริจาคของประเภทต่างๆนะครับ
ค่ะ
เหตุที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่า สิ่งของทุกชิ้นที่เรานำส่งให้กับไม่ว่าจะเป็นคนชราหรือว่าผู้ป่วยนะ
ค่ะ
พี่คิดว่าเขามีความจำเป็นจริงๆที่ต้องใช้นะครับแล้วก็เขาเองก็ขาดโอกาสหรือว่าขาดแคลนสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็มีความสุขมาก
สุขใจแล้ว
เออ
ปอเนี่ย
เออ
แค่เพิ่งมาจาก ขนย้ายบ้านพี่ก้อยเดินทางมา30กว่ากิโลแล้วก็ส่งให้พี่พิมพ์เรียบร้อยแล้วแค่นี้ปอก็สุขใจแล้วเหมือนกันค่ะคือได้เห็นคนรับต่อไปแล้วก็ ของก็มีประโยชน์มีชีวิตต่อด้วย
เขาได้ใช้งานแน่
ค่ะก็ได้ทางนี้มาส่งต่อให้ นี่แหละค่ะทุกคนเอี่ยมดีรีไซเคิล
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกัน
ไปต่อไปต่อครับครับ
ไปค่ะ
เอาวีลแชร์มาให้นะครับ อ๋อพี่สวัสดีครับ คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
<laughs> โอ้คุณยายชื่อคุณยายอะไรครับ ยายนวล
ยายนวล
ยายนวล ผม เอี่ยมดี เอี่ยมดีแม่ครับยายอายุเท่าไหร่แล้วแม่อายุเท่าไหร่แล้ว อ๋อ80 กว่าแล้วถ้ามีอันนี้จะดีขึ้นไหม แม่ลองดูแม่ลองลุกไหวไหมครับ ลุกนะ เออ ลองค่อยๆก้าวนะครับ ค่อยๆก้าวดู
เป็นไงคะ
เออ
เอ๊
เออ
เออ ของเรานี้ก็ถูกส่งต่อให้กับเจ้าของที่เหมาะสมที่จะได้รับเนาะอย่างปออย่างนี้ได้มาเห็นได้มาสัมผัสการทำงานของ EMD เนี่ย และยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งรู้สึกแบบสุขใจมากเลยค่ะ
เป็นสิ่งที่คิดว่าถ้า จริงๆทุกคนทำหน้าที่เดียวกับ EMD ได้นะ หรืออาจจะไม่สะดวกมากับ EMD ก็ทุกคนเป็นผู้ให้ได้ หรือว่าทุกคนเป็นคนที่เป็นอาสาสมัครในการที่จะ เอาของไปส่งเอามาจัดการทำความสะอาดซ่อมแซม นะผมคิดว่าสิ่งที่ EMD ทำมันเล็กมากเลยแล้วก็มันอาจจะมีผลต่อคนไม่เยอะแต่ว่าเราทุกคน ทำหน้าที่คล้ายๆกัน นะครับพี่คิดว่ามันอานิสงส์มันก็จะไปไกลมาก ครับแม่รู้สึกยังไงครับแม่ได้
<laughs>
เดินไปนู่นไปนี่ได้นะเอา ครับ
คุณต้าเห็นไหมครับว่าเขาสามารถรับบริจาคขยะจากชาวบ้านนะครับ หลังจากนั้นก็เอาขยะเหล่านั้นเนี่ยมาคัดแยก พอคัดแยกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอาขยะที่คัดแยกแล้วเนี่ยเอาไปจำหน่าย พอเอาไปจำหน่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกำไร เขาก็จะเอากำไรที่เขาได้รับมาเนี่ยนะครับแบ่งปันไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เช่นเด็กกำพร้า หรือว่าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือด้านอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะประกอบอาชีพ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันที่มีลักษณะของการเป็นจิตอาสาได้ เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ผ่านการประกอบอาชีพที่เป็นชีวิตประจำวันของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชุมชนบางกะบัวยินดีต้อนรับครับ
ครับและนี่ก็คือคุณลุงอเนกนะครับที่จะพาน้องชีต้ากับพาเด็กๆทางบ้านทุกคนนะครับไปทำกิจกรรมล่องเรือกันครับ
ใช่ครับ
ปกติมีคนมาทำกิจกรรมที่นี่บ่อยไหมครับแล้วก็กิจกรรมที่ทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ปกติก็จะมีการเก็บขยะนะครับเก็บขยะคลองแล้วก็ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มสีเขียวให้กับคุ้งบางกะเจ้าเราครับ
แล้วจะล่องเรือไปนานไหมคะ
ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ
ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยแต่ว่าก่อนจะลงเรือนะครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราไปใส่ชูชีพกันก่อนชีต้าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับอันไหนของครูครับเนี่ยตกลงข้างล่างเนาะ
อันนี้
อันไหนกัน
ของหนู
โอเค คลองนี้ชื่อคลองอะไรครับ
คลองนี้ชื่อว่าคลองแพครับ
คลองแพ
ครับ
เป็นคลองสายหลักของที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
เราจะมีทั้งหมด7คลองด้วยกัน
จริงๆแล้วนะครับถ้าเรามีปัญหาในหมู่บ้านนะครับ คนในหมู่บ้านไม่ชอบนะครับ และเราไปเห็นนะครับ พฤติกรรมที่มันไม่ดีของคนในหมู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้านหรือคุณครูนะครับตำรวจนะครับพยาบาลอนามัยอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ ถ่ายทำวิดีโอชีวิตประจำวันอย่างนี้ครับลง ยิ่งเป็นครูเป็นตำรวจนะครับไปนั่งเล่นไพ่นะครับ สอนภาษาเด็ก
หนูล่องเรือมาค่ะ
นะครับ
เห็นคลองสะอาดแบบนี้แล้วขยะหายไปไหนหมดเหรอคะ
แค่เราไปถามเนี่ย คำว่าคนเนี่ยทำไมต้องใช้คอควายนอนหนูทำไมไม่ใช้คอคนเพราะว่าในภาษาไทยมันมีพยัญชนะ ตัวอักษรคอคนทำไมถึงไม่ใช้ แล้วคำว่าคนเนี่ย ภาษาไทยมันมีพยัญชนะกับสระ สระเนี่ยมันก็เป็นพยัญชนะชนิดหนึ่งแต่หมายว่ามันเป็น ตัวอักษรสระ ที่ใช้ประกอบเสียงกับตัวพยัญชนะหลักก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูก นะ คำว่าคนเนี่ยมันมีสระโอนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ไอการที่ ลูกคุณครูมันมาด่าเราเปล่าเปล่าด่าพ่อแม่เราเปล่าเปล่านะครับ ว่า
มังกรแดงคืออะไรคะ
ไอ้แจ็คมันเป็นครูยังไงมันเป็นครูตรงไหน และไอ้ที่พวกมึงสอนกันน่ะประกอบเสียงอักษรศาสตร์กันไม่ถูกอ่ะพวกมึงเป็นครูกันตรงไหนนะครับนะ มึงสอนให้เด็กๆใช้คอควายนอนหนูมาประกอบเสียงเป็นคนเนี่ย มึงทำได้ยังไงนะ มึงกลับไปคิดกันดูให้ดีๆนะครับนะ อย่าให้กูด่า เพราะเวลากูด่า
คุณลุงคะแล้วอุปกรณ์ในการเก็บขยะต้องมีอะไรบ้างคะ
กูทำรูปภาพลงประกอบด้วยนะครับ อย่างคำว่า cat เนี่ย กูถามเนี่ย ทำไมเขาถึงอ่านว่า cat ทำไมเขาถึงอ่านว่า chicken นะ แม่งตอบไม่ได้เป็นครูนะครับ ตอบไม่ได้ กูประกอบเสียงให้ดูใน Facebook CAT เนี่ยตัวอักษรภาษาไทยของตัว C ภาษาอังกฤษก็คือซอโซ่สระอี ตัว A ก็คือสระ A ออ่าง ตัว T ก็คือทอทหารสระอี กูประกอบเสียงให้ดูเนี่ย CAT ให้ตัดสระ ตัวอักษรข้างหน้าออกให้หมดและใช้สระตัวท้ายสุดขึ้นมา ประกอบเสียง ก็คือตัวสระอีตรงทอทหารทอ e t ก็จะได้ซอโซ่สระอีออ่างทอทหาร ถูกไหมอ่านว่าซิส ถูกไหม ก็คือซออซอซออีซีซีทอซิสซิสนะครับ ซิสในภาษาไทยมีตัวสระพิเศษก็คือตัวการันตัวจันทคาต นะ เราก็เติมลงไป นะครับตัวจันทคาตตัวการันตรงทอทหารนะ เขาก็เรียกว่าซิส ซึ่งเป็นเสียงเอื้อนสูงนะซิสนะ เห็นไหม C A T ซิสผมก็ยังประกอบเสียงออกมาได้เป็นภาษาต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วไอ้ที่คุณมาด่ากันนะ และไอ้เจ๊กมันเป็นครูตรงไหนและไอ้ที่พวกคุณสอนภาษากันน่ะภาษาอะไร ฮะพวกคุณเป็นครูกันตรงไหนนะ แค่นี้แหละไม่อยากจะ อะไรมากมายนะ แค่อยากให้เด็กๆมันรู้จักภาษาที่แท้จริงทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศนะ การที่มันเกิดสงครามกลางเมืองอ่ะในยุคสมัยที่ผมเป็นเด็กอ่ะที่สมุทรปราการกรุงเทพเนี่ย มันทำให้ภาษาล่มสลายเด็กๆมันไม่รู้ภาษากัน นะครับเด็กบางกลุ่มเนี่ยมันก็จะถูกพ่อแม่บอกสอนเด็กบางกลุ่มมันไม่ได้ถูกพ่อแม่บอกสอน มันก็เลยไปไล่ตีกันนะเรื่องภาษานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนต่างๆการแข่งขันต่างๆนะครับ แล้วมันก็เกิดการแข่งขันที่มันไม่ได้อยู่ในสนามแข่งขันที่มันเป็นสนามกีฬา พอมันแข่งขันกันมันก็ทะเลาะวิวาทกันมันก็ไล่ตีไล่ยิงกันเพื่อแย่งชิงอะไร แย่งชิง ฐานะทางการเงินแย่งชิงฐานะทางครอบครัวนะ แล้ว เราลองเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเปรียบเทียบดูในวิชากฎหมายผิดกฎหมายกันหมดไหม คนปฏิบัติตัวดีทำตัวดีทำไมต้องถูกวางยาให้กินยาจิตเวชทำไมต้องทำให้ร่างกายผิวดำทั้งที่เขารักดีถ้าเขาไม่ชอบดีไม่รักดีเขาจะมานั่งกวาดถูบ้านทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวที่มันดีๆมากินทำไม พอทำกับข้าวดีๆมากิน ก็ไปข่มขู่พ่อแม่ให้พ่อแม่บังคับไม่ให้ทำกับข้าว ไม่ซื้อกับข้าวเข้ามาให้ทำนะ จากนั้น ก็วางยาซื้อกับข้าวจากข้างนอกมาก็วางยา กินเข้าไปก็เป็นบ้าผิวดำนะครับ นะ ไอ้พวกรถ ฆ่ามดฆ่าปลวกอ่ะจริงๆแล้วพวกคุณน่ะ กลุ่มพวกนี้มันก็จะมีกลุ่มพวกรับจ้างวางยาคนด้วยนะครับนะ ผมบอกตรงๆเลยเพราะผมโดนมานะครับ ผมกลับมาอยู่เนี่ย 2 3 4 วันแรกเนี่ย เดินมาเลยไอ้บ้านนั้นชื่อขวัญ ชื่ออาขวัญ ผมเขาเรียกกัน คือพ่อผมมาให้ผมเรียกอาขวัญ ผมก็เรียกอาขวัญ แต่ถ้าผมกลับมาปุ๊บมันเดินมาปุ๊บเนี่ยอีกไม่นานอ่ะเดี๋ยวแม่งจะมีการบุกเข้ามาจากผม แล้วผมก็กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวอยู่อย่างเงี้ยอยู่แต่ในบ้านเนี่ย ผมนอนเล่นเกมอยู่เนี่ย ออกไปก็นั่งสูบบุหรี่เนี่ยยาเส้นยาพันเนี่ย เต็มที่แค่เนี้ย แล้วมึงมาจับกูทำควยอะไรฮะ มึงเป็นกลุ่มหน่วยงานของพวกคณะ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมึงมาจับกูทำควยอะไร ฮะ บอกพ่อแม่มึงไปแจ้งแล้วกูทำเหี้ยอะไรกูมีอาการทางจิตควยอะไร ไอ้สัตว์